จอมเทพโอสถ ตอนที่ 17 เชื่อใจข้าหรือไม่ นายน้อยเย่อาการของพ่อข้าเป็นไงบ้าง ถางหยุนถามอย่างไม่สบายใจ ถางหยุนเป็นมือสมัครเล่นและไม่มั่นใจในการวินิจฉัยของตนเอง และตอนนี้เย่หยวนก็แสดงให้เขาเห็นแล้วว่า ตัวเย่หยวนเองมีฝีมือที่เหนือกว่าตนเองมาก ดังนั้นเย่หยวนคือความหวังของเขาทั้งหมดในขณะนี้ ทันทีที่เย่หยวนขมวดคิ้วขึ้น หัวใจของถางหยุนก็ราวกับว่าตกลงไปในก้นเหว แรดวายุฟ้านั้นมีพลังกำลังที่แข็งแกร่งแถมยังรวดเร็วมากอีกด้วย โชคดีมากที่ท่านลุงคนนี้สามารถรอดชีวิตกลับมาได้ จากที่ข้าวินิจฉัยเมื่อครู่ ปอดของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส หัวใจของเขายังมีโอกาสล้มเหลวได้ทุกเมื่อ ตอนนี้ชีวิตของเขาอยู่ในสภาพ ครึ่งเป็นครึ่งตาย เย่หยวนเผยสีหน้าที่ดูมืดมิด ทันทีหลังจากกล่าว หัวใจของถางหยุนค่อยๆสลายไป เมื่อได้ยินดังนั้น คำพูดของเย่หยวนแทนที่จะเป็นถางซงไห่ที่ควรใจสลาย กลับกันสีหน้าของถางซงไห่กลับมีสีหน้าที่เรียบสงบ สิ่งที่เขาเห็นในตอนนี้คือความเป็นความตายเท่านั้น เขารู้ดีว่าตนเองบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน ซึ่งเป็นเหตุที่ว่าทำไมเขาจึงได้ตัดสินใจเช่นนี้ในนาทีแรก และเมื่อได้ยินคำวินิจฉัยของเย่หยวนเข้าไป เขาก็ยิ่งมั่นใจเลยว่าการคาดเดาของเขานั้นถูกต้อง นายน้อยเย่ ท่านไม่ต้องพูดต่อแล้ว ในตอนนี้ถังหยุนไม่อยากได้ยินอะไรอีกต่อไป และเย่หยวนก็รู้สึกได้ถึงความสิ้นหวังที่อยู่ภายในจิตใจของเขาจากคำพูดเพียงไม่กี่คำ อย่างไรก็ตามเย่หยวนก็ไม่ตอบอะไรกลับไป เย่หยวนได้นั่งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเกี่ยวกับปัญหาในตอนนี้ และเวลาก็ผ่านเลยไป ในขณะนี้ บริเวณโดยรอบถูกกลืนไปด้วยความเงียบสงัด มันเงียบจนถางชุนไม่สามารถทนมันไปได้อีกต่อไป ถางหยุนจึงรวมความกล้าและเอ่ยปาก ถามเย่หยวนในทันที นายน้อยเย่ เรื่องนี้มันเกินมือท่านไปจริงๆ ข้าว่าท่านลองเชิญพ่อของท่านมาช่วยดีไหม เย่หยวนได้เผยศีรษะขึ้นและจ้องถังหยุนด้วยสายตาของเย่หยวนช่างเรียบสงบแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป ถางหยุนรู้สึกได้ถึงความหยั่งรู้ที่ออกมาจากแววตาเย่หยวน จึงกล่าวขอโทษออกไปว่า ข้าขอโทษ ไม่ใช่ว่าข้าดูถูกฝีมือท่าน แต่ ข้ารู้ว่าเจ้าหมายถึงอะไร แต่ข้าอยากจะบอกอะไรเจ้าสักนิด ไม่รู้ว่าเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่ อาการของท่านลุงผู้นี้หนักเกินกว่าพ่อข้าจะช่วยได้ นั่นรวมไปถึงหวังตงไห่ หรือแม้แต่วูเถาเฟยก็ไม่อาจช่วยได้ เย่หยวนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนัก วูเถาเฟยที่เย่หยวนกล่าวคือ หัวหน้าของเหล่านักหลอมโอสถในรัฐฉิน ภายในรัฐฉินแห่งนี้ผู้ที่มีประสบการณ์และความสำเร็จสูงสุดในบรรดานักหลอมโอสถนั่นก็คือ หวังตงไห่และเย่ฮาน แต่ทั้งสองคนก็ยังมีฝีมือที่ด้อยกว่าจอมโอสถอย่างวูเถาเฟย และวูเถาเฟยก็เป็นคนจากตระกูลจ้าว และในตอนนี้การที่เย่หยวนกล่าวว่าแม้แต่วูเถาเฟยก็ยังไม่สามารถรักษาได้ นั่นหมายถึงพ่อของถางหยุนนั้นไม่มีโอกาสรอดเลยแม้แต่น้อย เมื่อคำพูดบ้าๆเช่นนี้เข้าหูถางหยุน หากเป็นเรื่องอื่นเขาคงไม่ตอบโต้กลับแน่นอน แต่การที่เย่หยวนกล่าวอะไรบ้าๆเช่นนี้ออกมา นั่นหมายถึงเย่หยวนกำลังบอกว่าพ่อของตนจะตายแน่นอน ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ เจ้านั่นคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน สุดท้ายก็แค่ผ้าขี้ริ้วอยู่ดี นายน้อยเย่นี่ท่าน หยุนเอ่ย ให้เจ้านุ่นนั้นพูดให้จบก่อน ถังซงไห่ได้กล่าวแทรกถังหยุน ถังหยุนประหลาดใจเล็กน้อย เย่หยวนได้พยักหน้าและพูดต่อว่า ข้าเพียงแค่บอกว่าพวกเจ้าไม่สามารถรักษาท่านลุงได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านลุงจะไม่เหลือหนทาง ถางหยุนรู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยิน ถางหยุนจึงเอ่ยถามอย่างร้อนใจว่า นายน้อยเย่ ท่านมีแผนหรือ ใช่ และแผนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ท่านพี่ถาง ข้า ถางหยุนถามซ้ำเย่หยวนอีกครั้ง ถางหยุนไม่รู้เลยว่าในตอนนี้เย่หยวนกำลังมีแผนอะไรอยู่กันแน่ และก็ไม่ทราบเลยว่าทำไมต้องเป็นตัวของเขาเอง เย่หยวนได้พยักหน้าและพูดต่อว่า ท่านพี่ถาง ข้ารู้ดีว่าชื่อเสียงของข้าในอดีตนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้าจึงขอถามเป็นครั้งสุดท้ายว่าท่านเชื่อใจข้าหรือไม่ เมื่อได้ยินเย่หยวนถามเช่นนี้ ถางหยุนก็ตระหนักขึ้นได้ถึงเรื่องบางอย่าง ในฐานะที่เป็นคนหัวไว หากเขาไม่เข้าใจเจตนาที่แฝงอยู่ในคำถามของเย่หยวน เขาก็เป็นเพียงแค่คนโง่คนหนึ่ง นายน้อยเย่ ท่านหมายถึงหญ้าหกแฉกงั้นหรือ ถางหยุนถามอย่างลังเล ถูกต้อง เย่หยวนไม่ปฏิเสธพร้อมกับกล่าวตอบรับ ในความจริงความแตกต่างระหว่างดินแดนศักดิ์สิทธิ์กับดินแดนสามัญชน ในเรื่องของโอสถนั้นเรียกได้ว่าห่างกันช่วงตัว แม้จะเป็นยาระดับหนึ่งในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แต่ยาเหล่านั้นก็ยังถูกแบ่งว่าอยู่ในระดับกลางหรือระดับสูง ขึ้นอยู่กับคุณภาพ แม้แต่ยาระดับสูงในรัฐฉิน มันก็เป็นเพียงแค่ยาระดับต่ำทันทีเมื่ออยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ทั้งความหลากหลายและคุณภาพของยาในดินแดนสามัญไม่อาจเทียบกับยาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ ถ้าจะให้พูดก็คือ จริงๆแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าเย่หยวนจะสามารถปรุงยาระดับหนึ่งขั้นสูงออกมาได้โดยพลังของตนเอง แต่เหตุผลเดียวที่ทำให้เย่หยวนมั่นใจว่าสามารถปรุงมันขึ้นมาได้ เนื่องจากในอดีตเขาเคยเป็นถึงจักรพรรดิโอสถ ดังนั้นเขาจึงสามารถปรุงยาที่สามารถทลายขีดจำกัดของพลังปราณตัวเองได้ โดยใช้เทคนิคต่างๆในการกรีดพลังปราณที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยนิดออกมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และใช้ยาปรุงยาอย่างพิถีพิถัน เพื่อปรุงสำเร็จและกินมันลงไป เขาจะมีปราณที่สูงขึ้นอย่างมาก แต่ยาระดับหนึ่งสูงสุดนั้นก็แค่เพียงยาระดับต่ำในสายตาของเย่หยวนอยู่ดี อย่างไรก็ตามยาระดับหนึ่งขั้นสูงในดินแดนสามัญแบบนี้ไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของถางซงไห่ได้เลย เขาจำเป็นต้องใช้ยาระดับหนึ่งขั้นกลางแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่พลังของเย่หยวนในตอนนี้ต่ำเกินไปที่จะปรุงยานี้ ดังนั้นเขาจึงให้ทางเลือกแก่ถางหยุน หากถางหยุนเลือกไม่เชื่อใจเย่หยวน ชะตากรรมของพ่อของถางหยุนก็จะจบลงที่นี่ และก็จะไม่สามารถช่วยถางซงไห่ได้เลย และท่าน ข้า ท่านให้ข้าไปและถ้าเกิดท่านกลับ คำ ถ้าเกิดถางหยุนเริ่ม ตื่นตระหนกมากขึ้น ภายใต้จิตใต้สำนึกของถางหยุนได้บอกว่า เย่หยวนเป็นคนน่าเชื่อถือ แต่เมื่อถึงคราวจะต้องเลือกจริงๆ ถางหยุนก็ไม่รู้เลยว่าเขาควรทำอย่างไรดี ในความคิดของเขาขณะนี้เขาคิดว่า หากเย่หยวนไม่สามารถรักษาพ่อเขาได้จริงๆ เขาคงต้องใช้หญ้าหกแสกเพื่อปรุงยาฟื้นคืนร่าง และนั่นก็เป็นความหวังสุดท้ายของเขา นายน้อยเย่ ไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อใจท่าน ถางหยุนสับสนจนพูดอะไรไม่ถูกเลยในตอนนี้ เย่ หยุนเอ๋ยในสิ่งที่เจ้าหนุ่มนั้น ไปซะ ในสถานการณ์กดดันเช่นนี้ได้มีเสียงของถังซงไห่แทรกขึ้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เขาได้หันกลับไปมองพ่อของตน จากนั้นเขาก็ได้มองตากัน นี่คือสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกในขณะนี้ อย่างกับว่าพวกเขากำลัง สื่อสารกันด้วยสายตา ในที่สุดพวกเขาก็ต่างพยักหน้าให้กัน ถางหยุนได้กัดฟันพร้อมรอยยิ้มแล้วหันมาหยิบหญ้าหกแฉกให้เย่หยวนแล้วกล่าวว่า นายน้อยเย่โปรดรับมันไป เย่หยวนไม่ได้ร้อนใจคว้ามาได้อย่างใด เขาค่อยๆยื่นมือไปรับกล่องอย่างใจเย็น ข้าขอเวลา1 วัน ในวันพรุ่งนี้ข้าจะรีบมาที่นี่ทันที แต่ตอนนี้อาการของท่านลุงมันคง เป็นเรื่องยากเกินกว่าที่จะอดทนรอจนถึงพรุ่งนี้ ดังนั้นข้าจะฝังเข็มเพื่อรักษาเสถียรภาพของเขาเพื่อไม่ให้ทรุดลงไปมากกว่านี้ ถางหยุนมีสีหน้าดีขึ้นทันที และพูดว่า ลำบากท่านแล้วนายน้อยเย่ เนื่องจากเย่หยวนไม่ได้นำเข็มทองคำติดตัวมา เขาจึงวิ่งกลับไปยังหอโอสถเพื่อไปนำเข็มมา หลังจากที่เย่หยวนออกไป ถางหยุนได้บอกกับพ่อเขาอย่างไม่ค่อยสบายใจว่า ท่านพ่อถึงข้าจะรู้ว่านายน้อยเย่จะมีทักษะและความรู้ด้านโอสถอย่างแท้จริง แต่ชื่อเสียงในอดีตของเขามันก็แย่มากจริงๆ ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าข้ากำลังเล่นพนันโดยมีชีวิตท่านเป็นเดิมพัน หลังจากที่ถังซงไห่ไอออกมาอย่างรุนแรง เขาก็ยิ้มให้ลูกที่มีสีหน้าตึงเครียดพร้อมพูดว่า คิดว่าข้าจะไม่รู้ถึงอาการของตนรึ เจ้าหนุ่มนั่นกล่าวถูกแล้ว มันจะเป็นวู่เถาเฟยมันก็ไร้ประโยชน์ ดังนั้นมันเป็นการเดิมพันที่ไม่มีอะไรเสีย เราเพียงการเดิมพันครั้งนี้แล้วล่ะ ท่านพ่อ ท่านพูดจริงหรือ เห็นได้ชัดเลยว่าถังหยุนไม่เคยคาดคิดเลยว่าอาการของพ่อตนจะรุนแรงถึงเพียงนี้ ถังซงไห่ส่ายหน้า เจ้าหนุ่มนั้นไม่ใช่พวกบ่อน้ำตื้นๆ หยุนเอ๋ย ไม่ว่าผลในอนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้าจงติดตามเจ้าหนุ่มนั้น ถังหยุนไม่คิดเลยว่าพ่อของตนจะประเมินเย่หยวนสูงแบบนี้ แต่ความสามารถของเขากับเย่หยวนต่างกันราวฟ้ากับเหว และมันก็รับการพิสูจน์ตั้งแต่เย่หยวนเหยียบบ้านหลังนี้ ท่านพ่อไม่ต้องห่วงข้า ข้าไม่ใช่คนเนรคุณ ตราบเท่าที่นายน้อยเย่รักษาท่านได้ ข้าจะเต็มใจรับใช้เขาไปชั่วชีวิต ชีวิตของข้าจะเป็นของเขา ข้าสัญญา